เปิดขั้นตอนการ อบร่ำทำให้เสื้อผ้าหอมตาม ตำรับชาววัง สมัยก่อน ภาพ จากซ้ายมาขวาหม่อมเจ้าพร้อมเพราพันธ์ดิศกุล หม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล และหม่อมเจ้าศัพท์สมบูรณ์ดิศกุลพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ขั้นตอนการ อบร่ำทำให้เสื้อผ้าหอมตาม ตำรับชาววัง สมัยก่อนเป็นอย่างไร คุณศันสนีย์วีระสิงห์ชัยได้อธิบายไว้ว่าเรื่องการจัดการเสื้อผ้านั้นหลังจากผ่านขั้นตอนการทำความสะอาดและรีดเรียบ ก็ต้องถึงขั้นตอนการ อบร่ำ ซึ่งเป็นกรรมวิธีหนึ่งที่ทำให้ผ้านุ่งผ้าห่มของชาววังมีกลิ่นหอมติดกระดาน วิธีร่ำผ้าคือนำผ้าที่ซักรีดเรียบร้อยแล้วใส่ในโถหรือหีบ ซึ่งมีลักษณะแน่นทึบ เช่นถ้าเป็นโถก็ต้องเป็นโถเคลือบขนาดใหญ่ทรงมัน หรือทรงกลอง ถ้าเป็นหีบไม้ก็ต้องเป็นหีบไม้อุโลก ซึ่งทั้งโถและหีบนี้เมื่อปิดแล้วกลิ่นและควันจะระเหยออกมาไม่ได้ เครื่องหอมที่ใช้ในการร่ำมีกำยาน กฤษณา จันหอม ชะมดเช็ด หรือชะมดเชียง เทียนอบ น้ำตาลทรายแดง ทั้งหมดบดจนเป็นผงละเอียดเวลาใช้ตักผงเครื่องหอมโรยลงบนก้อนถ่านเล็กๆที่เผาไฟจนแดงโรยจนมิดก้อนถ่านเพื่อให้เกิดควัน แล้วจึงปิดฝาโถหรือฝาหีบเพื่ออบควันให้กลิ่นหอมจับเนื้อผ้า ทำเช่นนี้จนกลิ่นหอมชำแรกเข้าไปในเนื้อผ้า ภาพ ประกอบเนื้อหา ขั้นตอนสุดท้ายของการทำความสะอาดผ้าคือการอบผ้าโดยนำผ้าที่ผ่านการร่ำมาแล้วนำมาใส่โถหรือหีบสำหรับเก็บก็จะนำดอกไม้สดที่มีกลิ่นหอมเช่นสารภี ประยง จันกะพ้อ ชะลูด ชมนาท เทียนกิ่ง การะเกด พุทธชาติ เขี้ยวกระแต มะลิ หรือไม่ก็ใช้กระแจดีดไว้บนฝาหีบ เมื่อถึงสมัยที่มีน้ำมันหอมที่หุงจากกลีบดอกไม้ต่างๆ ก็จะใช้น้ำมันหอมชุบกับผ้าขาวบางพับวางไว้ในหีบแล้วจึงปิดฝา กลิ่นหอมเหล่านี้ก็จะกำซาบจับเนื้อผ้า ชนิดหอมติดกระดานดังว่าสำหรับชุดฉลองพระองค์นั้นเมื่อผ่านการอบร่ำแล้วจึงพับซ้อนกัน สามถึงสี่ ผืนยกแล้วห่อด้วยผ้าขาวสะอาดให้มิดชิด ใส่ในตะกร้าหวายถักแบกขึ้นไปส่งเจ้าหน้าที่แต่งพระองค์บนตำหนัก ภาพ ภาพประกอบเนื้อหา ภาพตกแต่งเพิ่มเติมจากภาพลายเส้นข้าราชสำนักฝ่ายในสมัยรัชกาลที่สี่ภาพจากหนังสือ Travel in Siam Cambodia and Laos หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบแปดถึงหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เขียนโดยองรีมูฮอต